สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวเขาชีจันทร์ครับ วันนี้ก็พามาดูพระใหญ่บนภูเขานะครับ
โอ้สุดยอดครับ
พระใหญ่อยู่ตรงไหน
ข้างหลัง
ข้างหลัง
โอ้โห ชื่ออะไรคุณแม่อ่านให้ฟังหน่อยครับ ชื่อพระอะไร
พระ ธรรมหาวชิระอุตตโม ท่าศาสดา
โอ้โห องค์ใหญ่เลยนะครับ
ชื่อยาว
องค์ใหญ่เลย
ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2539
ตั้งแต่สมัยพ.ศ.
เป็นพระองค์ใหญ่
2539 นะครับ วันนี้
ปกติเนาะ
เป็นโอกาสอันดีนะครับ สุกัสก็เลยพามากราบสักการะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆนะครับอ้าว
เป็นเด็กดี
แต่ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ว่าตอนนี้กำลังครึ้มเลยฝนกำลัง
ฟ้าครึ้มเลย สุกัสจะอวยอะไรนะ
ลงเม็ด
จะขอพรอะไรครับ
ขอให้กัเป็นเด็กดีนะครับ
ขอให้ แล้วก็ตั้งใจเรียน
ขอให้สุกัสเป็นเด็กดี
แล้วตั้งใจเรียน
หนังสือ เรียนหนังสือเก่งๆ
ไม่ขี้เกียจทำงาน
หรอ แล้วก็เป็นเด็กน่ารักของคุณพ่อกับคุณแม่
ทุกครับ
ครับ
นั่นไง
สวัสดีนะครับ ก็ตั้งใจเรียน ก็จะไม่ขี้เกียจทำงานอีกครับ
แล้วก็จะไม่ดื้อ
ก็จะไม่ดื้อให้ก็เป็นเด็กดีครับ สาธุ
เยี่ยมมาก ครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาทำอะไรครับลูก
มาทำบุญ ไหว้พระครับ
ทำบุญไหว้พระขอพรนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนี่เอง ทีนี้ก่อนขึ้นไปเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ พร้อมแล้วก็ ไปทำบุญไหว้พระกับสุกัสกันเลย นะครับ ก่อนอื่นก็ทำบุญนะครับ
ตรงไหนแม่
แล้วก็ใส่ที่พาน
หยอด ทุกครับด้วยสาธุด้วยทุกคร
ครับสาธุ
ับ แล้วก็รับ
แล้วก็เอาหนึ่งเอา
แผ่นทองด้วย รับแผ่นทองแล้วก็
ขันดอกไม้ด้วย
กระไม้ด้วยนะครับ
อันนี้ก่อนคือตรงนี้
อะไรสามอันเหรอ เหรอ พูดกับแม่เยี่ยอัน ไปกันพ่อ
นั่งลงลูกนั่งลง
เอาแม่มาให้ไม่ให้กันเหรอ
พนมมือกราบก่อนลูกกราบก่อนครับ กราบ3 ครั้งลูก 2 3อ้าวพนมมือลูก ตั้งนะโม3จบแล้วก็ ถวายคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ และหลังจากนั้นก็จะ ขอพรนะครับ เสร็จแล้วก็เอา ดอก พานดอกไม้ขึ้นมาถวาย
ไหน
เห็นเขาวางอยู่ข้างบนไหมลูก
ไว้เหรอ
ครับวางเลยแล้วก็ทุกครับลูกทุกครับ
แล้วก็แผ่นทอง
เสร็จแล้วก็ นำแผ่นทอง ปิดที่องค์พระไม่เป็นไรแม่เอาอันใหม่ก็ได้
ไม่เป็นไรครับเอาแต่ไม่เอาใหม่ก็ได้ เหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าปิดทองลูก
เป็นยังไงเห็นไหม
ปิดทองที่องค์พระ
เห็นไหมบอกไม่ฟังเลยเห็นไหมปิดเลย
ไม่เอา
ปิดเสร็จแล้วก็อธิษฐาน ขอให้หายโรคหายภัย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ได้ไหม
คุณแม่
ทำนี่ไง
ให้คุณแม่พาติดหน่อยลูก ต้องเปิดออกมาก่อนครับ
เปิดซะก่อนครับเปิดก่อน เปิดอย่างนี้ก่อน
ต้องเปิดให้มีแผ่นทองออกมาซะก่อนนะครับ
มือจับเลยจับตรงนี้ ปิดครับ
แล้วก็ปิดเข้าไปครับ
ปิดค่ะ
พร้อมกับอธิษฐานขอให้สุกัสอะไรนะ
เป็นเด็กดี
พูดดังๆลูก
ต้องตั้ง
ให้สุขภาพเป็นเด็กดีสุขภาพร่างกาย
ถ้าเป็นเด็กดีแหละฝันดีนะคะ ให้การร่างกายและต้อง
แข็งแรง
ให้แข็งแรงตั้งใจเรียนไม่ขี้เกียจทำงานก็จะเป็นเด็กดีแล้วก็จะไม่ดื้อนะคะสาธุ
สาธุครับเสร็จแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็จะ
กับ3 ครั้งเหรอ
ครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้พระองค์ใหญ่กัน ติดตามนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วเราก็จะไปดูใกล้ๆกันเลย
ครับ
ครับอ้าวสุกัสพาพ่อไปเลยครับ
ครับ
ไปเลยนะครับ
ออกไปไหน
ไปทางนี้
ทางนี้เหรอ
เดินทะลุไปเลยครับ
อ๋อตรงนี้เอง
ใช่ไปเลยลูก
อ๋อตรงนี้ที่ออกแล้วที่ออกแล้ว
ครับไปครับ
อ๋อโอเคโอเคที่ออกแล้วมานี้ตรงไปอย่างนี้ ที่ออกแล้ว
หายกลัวยัง ทำเตี๋ยวก็รู้นะ
ไปเดิน
ตรงตรง
โอ้โหสูงมากเลย
นี่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เห็นไหมลูก ครั้งที่แล้วเรามาแต่เราไม่ได้แวะใช่ไหมลูก
ขาที่เรากลับใช่ไหมเราออก่มาจากไหนนะตอนนั้น
ใช
มาจากโรงแรมอะไร จำได้ไหม
ที่เรา
แม่ได้เลยอ่ะ
ถอดแล้ว
ต้องใส่ไหม
อย่าเพิ่งครับ มาที่เราออกมาจาก Sweet Sheep Farm นะคะเป็นทางเส้นทางกลับ
ใช่ใช
โอ้
่
แต่ว่า
ยเตะเลย
มันต้องรีบกลับก็เลยไม่มีโอกาสได้
ไม่เตะอะไร
ครับ
แวะเดี๋ยววันนี้ก่อนกลับไปที่พักเดี๋ยวเรา
เตะหินอ๋อเตะหิน แม่ครับ
พาแวะดูกัน
แม่ครับ เมื่อกี้ก็เตะหินแม่
อ๋อ
ทางนี้ลูก
มาใกล้แล้ว
โอเคนะครับพอมาถึงจุดนี้ก็คือเราก็จะถ่ายภาพนิ่งเป็นที่ระลึกกันนะครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ
โอเค อ้าว ครับวันนี้ก็มีฝนกำลังปล่อยๆเม็ดลงมาแล้ว
เห็นไหมมีคน
ตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกอยู่ครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตก
ครับทีนี้เราก็จะต้อง
เราถ่ายรูปพระเสร็จแล้วเราจะไปเข้าห้องพักกันนะครับ
ครับตอนนี้เราจะไปพักที่ไหนครับผม
พัก ที่สวิตช์ฟาร์ม
เย้จะพักที่สวิตช์ฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปของ เขาชีจันทร์ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ
จะไปกันหรือยัง
เราจะไปแล้วนะครับ